ได้แค่1,000ครับชนะนี่ครับมีโอกาส ได้ ท่านศิรวิทย์ครับอำไพวงศ์ครับ ขอบคุณท่านด้วยครับเชิญเท เปตองชาติไทยมาถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับ ครับทีมงานเปตองชาติไทยก็นะครับพร้อมทำงานให้นะครับ อย่างเต็มความสามารถครับนะครับ เอาครับเปียกเริ่มเดินดูครับ รอบสำคัญแล้วครับ ครับถ้าแพ้ได้แค่1,000ครับชนะนี่ครับมีโอกาส ได้ 6,000 ครับ 6,000 3,000 1,000 1,000 ครับ เจมส์ดอนเมืองครับไอ้ ตกไปแล้วฮะตอนนี้ครับ ถึงคิวเปียกครับ จะมาเจอเจ้าภาพครับ โอ้โหลูกนี้ดูครับเก่งเลยจะสู้เฮงครับทุกคนตีติดหลักสองฮะโอ้โห อย่างนี้ครับเป็นไปได้ทุกคน นะฮะเจ้าที่แรงจริงๆ ตีรับสองตีอย่างนี้ครับน้องเพชรตีให้ดูฮะตีแก่นขึ้นมา กินสองอย่างนี้ครับโอ้ยเปียกบอกประชาเปียกก็ทำอย่างนี้เปียกโดนบ้างแล้วนะฮะ ขอบคุณทุกแรงแชร์นะครับแรงเชียร์ด้วยครับนะครับการติดตามทุกการติดตามครับเปียกอำนาจครับเหลือ1แต้มครับ โอ้โหทำอะไรก็ดีไปหมดครับน้องเพชรครับ เจ้าภาพครับ นี่ FC เปียกอำนาจนี่ฮะ FC เปียกเยอะครับในประเทศไทยนี่ ทิเบตยังอยู่ฝั่งนู้นครับนะฮะ ยังไงครับโอมดอนเมืองขึ้นมาเปลี่ยนครับ เฮ้ยโอมสุพรรณครับ ไปแล้วสมองพิการนะ เริ่มดึกแล้วฮะเริ่ม ไม่เหมือนเดิมนะครับ ครับเพชร ยกขึ้นมาครับตีเปลี่ยนเหมือนกัน ครับเราจะไลฟ์สดจนถึงรอบชิงนะครับแล้วก็มอบถ้วยเลยนะครับ
ขออนุญาตนักกีฬานะครับเราอาวุโสนะครับขอเชิญทั้งสี่ทีมนะครับทีมบ่อวินเป็นหนึ่งทีมที่หนึ่งนะครับสู่ทีมที่หนึ่งนะครับสู่ทีมที่สองแล้วก็ทีมประธานหมูทีมที่สองนะครับอาวุโสนะครับและผู้อาวุโสนะครับ
ยกขึ้นมาลูกนี้ครับโอมสุพรรณเปลี่ยนครับ
ขอเชิญทั้งสี่ทีมมาจับฉลากครับ
นี่ครับหัวหน้าชมรมเปตอง99สระบุรีครับพิชเนตครับ พลโกนะครับมาเชียร์เปียกอำนาจตลอดลูกนี้เปียกโดนเขาแล้วครับพิชเนตนะโอ้ย เปียกไหวไหมเปียกนะโอ้โหเจอเจ้าบ้านด้วยครับทุกคน
ประธานหมูใช่ไหมครับ ประธานหมูสอง จัดเลยครับ
กองเชียร์นี่นั่งรอบสนามเลยครับ กำลังใจเหลือเฟือ
ทีมสองใช่ไหม
ยกขึ้น มาลูกนี้ครับยังไงฮะตีรับสองตอนนี้น่าจะได้หนึ่งครับ ยังไม่เปลี่ยนครับ อดนอนไปแข่งครับโอ้โหขนาดอดนอนนะพี่เนต ยังเข้ารอบรองได้ฮะนี่ครับคือความสุดยอดของเปียกอำนาจครับ นะครับ ทะล่อทะแล่ทะล่อทะแล่มาก็ยังมาถึงรอบรองจนได้ครับมาเอาเงินรางวัลจนได้ครับ ครับ เอาครับลำซ้ำครับจะขึ้นเก็บแต้มครับเจ้าภาพครับ ตอนนี้ได้อยู่หนึ่งคะแนนครับบอวินเป็นหนึ่งลูกนี้ติดมือครับโด่งไปนิดนึงฮะ จะเก็บแต้มที่สองครับ ลำซ้ำ
อันนี้ครับ
ยกขึ้นมาครับเก็บแต้มที่สองไปได้ครับ
นะครับ ทีมไหนก็
สกอร์ขึ้นเป็น4-0ครับ